ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะวันนี้มา Morning Talk กัน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเช่นเคย วันนี้ก็เริ่มจากการเดินออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ปรับสภาวะร่างกาย ผมมีข่าวดีอย่างหนึ่งเนอะก็ตอนนี้นะครับหน้าผมอาจจะยังคงบวมๆอยู่เนาะแต่ว่าไซส์กางเกงผมเนี่ยลดลงไปแล้วครับ1ไซส์นะครับจากปกติไซส์หนึ่งตอนนี้ก็คือลดลงไปแล้วนะซึ่งก็กางเกงยีนก็ drop ไปนะ1ไซส์แล้วก็กางเกงทั่วไปก็ drop ไปอีก1ไซส์ก็เลยกล่าวว่าเรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกดีตรงที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแหละนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญไม่ได้จะมาแชร์เรื่องนี้ นะครับสิ่งที่วันนี้อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคมนิดนึงเนาะ เคยเป็นกันไหมครับว่าเวลาที่ คุณ จะไปไหน หรือคุณจะไปเจอใคร หรือคุณจะไปปฏิสัมพันธ์กับใครคุณจะพบเจอว่าการที่คุณแบบมีวัตถุ เช่นนาฬิกาหรูกระเป๋าหรู หรือของมีค่าอะไรบางอย่างเนาะที่แบบเป็นแบรนด์หรูอะไรเงี้ย คุณอาจจะได้เจอการ ปฏิบัติ ที่ดีกว่า หรือผู้คนอาจจะเข้าหาคุณมากกว่า ถ้าใครเคยเจอแบบนั้นนะครับพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาให้ผมเห็นนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมอยากจะบอกว่าผมเคยเจอนะ ผมเคยเจอแบบนั้นแล้วก็เคยเจอบ่อยด้วย คือมันอารมณ์ประมาณว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานขาย หรือ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ ในบางตำแหน่งไปจนถึงที่ว่า ผู้คนทั่วไป หรือกระทั่งว่าเพื่อนของคุณที่คุณอาจจะดีลหรือทำธุรกิจด้วยคุณจะพบเจอว่าหลายครั้งเขาจะ support คุณพูดจาดีเข้าหาคุณเขาจะอยู่ในจุดที่ support คุณพูดจาดีกับคุณนะครับหรือว่า service คุณ ในแบบที่คุณอาจจะมองว่ามันคือมาตรฐานหรือเหนือความมาตรฐานเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยหลายครั้งผมสังเกตว่า ผู้คนเหล่านี้เขาจะวิ่งเข้าหาคุณเพราะว่าคุณมีวัตถุ อะไรบางอย่างหรือถ้าพูดง่ายๆคือคุณดูรวย ผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่า ถ้าวันนี้เนี่ยสังคมจะให้ค่า ว่าการดูรวยหรือไม่รวยนะครับ มันมาจากการแต่งกายอันนั้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่สำหรับผมสิ่งนั้นมันก็อยู่ที่สายอาชีพด้วยเนาะเพราะบางสายอาชีพเนี่ยอาจจะต้องแต่งตัว อาจจะต้องดูดีนิดนึง แต่เรื่องของการแต่งกายเนี่ยผมก็มองภาพว่าจริงๆเนี่ย สำหรับผมนะส่วนตัวนะมันแล้วแต่คนนะย้ำว่าไม่ได้มีถูกหรือผิด ถ้าเราแต่งกายถูก กาลเทศะสำหรับผมผมก็โอเคนะเช่นวันนี้คุณไปโรงแรมก็อาจจะแต่งตัวโอเคในระดับหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเข้าวัดก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยหรือใช้ชีวิตธรรมดาก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม อยากบอกคุณอย่างนี้ครับว่า ถ้าสังคมที่ให้ค่ากับวัตถุ อยู่รอบตัวคุณหรืออยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย ก็ ช่างแม่งบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือเวลาที่คุณแบบใส่ใจเรื่องพวกเนี้ย ผมอยากจะบอกว่าบางทีมันทำให้พลังงานของคุณเนี่ยอาจจะ drop ลงโดยเปล่าประโยชน์ ในขณะเดียวกันครับ การให้ค่ากับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเสียเวลาชีวิตนะ แล้วบางทีเนี่ยคุณจะต้องใช้เวลาในชีวิตของคุณเนี่ย ไปทำงานแลกกับเงินมา แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อสิ่งพวกนี้ ซึ่งย้ำนะว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล ไม่ได้ผิดอะไร แต่วันนี้ก็อยากจะกำชับคุณว่า บางทีเงินตรงนั้นคุณอาจจะไปต่อยอดชีวิตในส่วนอื่นๆก็เป็นไปได้อันนี้มันก็ อาจจะเป็นโอกาสที่ดีกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอเพื่อนหรือใครที่จะมาดิวธุรกิจกับคุณ แรกๆเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าหาคุณเพราะวัตถุซึ่งคุณอาจจะดูไม่ออกก็ได้นะ คุณอาจจะยังดูไม่ออกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การเข้าหานั้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นครั้งแรกครั้งที่สอง แต่พอมันถี่มากขึ้นครั้งที่สามครั้งที่สี่คุณจะเห็นว่าแม่งเข้าหาเพราะว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างเข้าหาเพราะว่าเรามีผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกคุณว่าถ้าเจอสังคมแบบนั้นนะ ก็หลบฉากออกมาบ้างก็ได้อย่าไปเสียเวลาเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ครับที่ คุณจะต้องเปลืองตัวเปลืองเวลาของคุณไปทำในสิ่งที่ คุณ ไม่ได้เป็นตัวเองอะ เพราะผมสังเกตนะมีคนจำนวนเยอะมากนะครับที่เรียกได้ว่าพอต้องเข้าสังคมแบบนั้นเนี่ยมันต้องเฟก มันต้องปั้นหน้า มันต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างที่สุดท้ายแล้วอ่ะ ตัวเองก็ต้องฝืนเนอะ ซึ่งอยากจะบอกว่า มันเป็นการปรับตัวนะการเข้าสังคมจริงแต่บางครั้งเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้อง ให้ใครเขามายอมรับคุณเพราะคำว่าวัตถุ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่หาเงินมาคุณมีเงิน มันเรื่องของคุณแล้วครับมันไม่เกี่ยวกับคนเหล่านั้นเลย หรือถ้าวันนี้เนี่ยใครเขาจะ วิ่งเข้ามาหาคุณเดินเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์เพราะคุณช่วยเหลืออะไรบางอย่างเขาได้ ครั้งแรกครั้งที่สองผมก็ยังมองภาพว่ามันโอเคนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีครั้งที่สามครั้งที่สี่หรือต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะ บางทีมันก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนอะว่าแบบไหนมันจะอะไรยังไงแต่ถ้าเกิด คุณค่าในตัวคุณคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากจะคบคนที่แบบ คุยกันเพราะคำว่าผลประโยชน์ ก็ตัดแม่งออกไปซะบ้างนะ ไม่ได้ผิดอะไรเลย คือคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆนะแบบเยอะมากหรอก แต่วันนี้เนี่ยขอแค่คุณได้เจอคนที่แบบ จริงใจอะคุณอะ แล้วคุณก็ happy ที่จะจริงใจกับเขาแล้วเป็นเพื่อนกันจริงๆในหลายต่อหลายครั้งเนี่ยผมว่ามันโอเคกว่า กระทั่งพนักงานขายเช่นเดียวกัน ก็อยากจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเข้าไปในช็อปไหนก็ตามที่เป็นแบรนด์หรูแล้วเขาไม่ได้ service คุณนะ เพราะว่าคุณอาจจะแต่งตัว ไม่ถูกเกณฑ์ของเขาเนาะไม่ได้ถูกใจเขา ก็ช่างแม่งครับ ไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยคิดในแง่ดีก็คือคุณก็ได้เข้าไปเดินดูในสิ่งที่เป็นแบรนด์หรูตรงนั้น แต่ถ้าเขาไม่ได้ service คุณก็ทำใจ อย่าไปสนใจหรือให้ค่ากับสังคมแบบนี้มากมาย นะมันไม่มีประโยชน์เสียพลังจิตเปล่าๆสู้เอาพลังงานของคุณ เอากำลังใจของคุณในชีวิตเนี่ย ไปสร้างชีวิตของคุณให้มันดีขึ้น ไปทำให้คนรอบตัวของคุณมีความสุขผมว่าแบบนั้นอาจจะดีสักกว่านะครับ ซึ่งย้ำนะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะที่เหลือมันก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้อย่างไรกัน นะครับ แล้วก็ Morning Talk วันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคำถามสำคัญคือ แล้วคุณล่ะ คุณคิดเห็นยังไงกับ ความรู้สึกของการที่ แบ่งแยกชนชั้น ผู้คนวิ่งเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์หรือวัตถุ อะไรอย่างเงี้ยนะคุณคิดยังไงพิมพ์คอมเมนต์ด้านใต้กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแค่นี้ก็แล้วกันบ๊ายบายครับ